สังเกตว่าเข็มมิเตอร์ไม่กระดิกไม่ขึ้นเลยนั่นแสดงว่ามีอุปกรณ์ภายในเสียหายนะครับจุดนี้จะเกิดรอยช็อตเป็นรอยไหม้รอยดำเลยนะครับขาดไปเลยนะครับอุณหภูมินะครับหกสิบนะครับก็คือร้อนนะครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำวิธีการตรวจเช็คซ่อมเป็นหม้อต้มหม้อสุกี้นี่เป็นหม้อต้มอเนกประสงค์ ก็ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คืออาการเสียคือไฟไม่เข้าเจ้าของเครื่องบอกว่ากำลังใช้งานอยู่ดีๆกำลังทำสุกี้กันในช่วงเทศกาลนะครับแล้วอยู่ๆก็เกิดประกายไฟและเกิดการช็อตขึ้นจากนั้นหม้อก็ไม่ทำงานไม่เกิดความร้อนนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คภายในกันเลยครับว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนที่มันเสียครับผมก็สำหรับการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับเราก็ตรวจสอบสภาพภายนอกนะครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ตรงนี้ก็สภาพก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะครับ ในการเช็คเบื้องต้นเราสามารถเช็คโดยใช้มัลติมิเตอร์นะครับนี่ใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มหรือดิจิตอลก็ได้นะครับอันนี้ปรับไปย่านความต้านทานนะ R คูณสิบนะครับนี่คูณสิบหรือปรับคูณหนึ่งหรือคูณร้อยก็ได้นะครับแต่ผมปรับไปที่คูณสิบนะ โอเคนี่มิเตอร์เข็ม ให้เราเปิดสวิตช์นะครับ อ่าเปิดสวิตช์ตรงตัวหมุนตัวเร่งความร้อนนะครับเปิดแบบนี้ มันจะมีเสียงสวิตช์ดังแป๊กนะครับแล้วทีนี้ ก็ใช้มัลติมิเตอร์วัดตรงขั้วปลั๊กเลยนี่ สังเกตว่า เข็มมิเตอร์ไม่กระดิกไม่ขึ้นเลยนั่นแสดงว่ามีอุปกรณ์ภายในเสียหายนะครับซึ่งก็อาจจะเกิดจากขั้วปลั๊กหรือสายไฟขาดก็ได้นะครับแล้วก็ อื่นๆภายในก็จะมีเทอร์โมฟิวส์แล้วก็ชุดทำความร้อนนะครับเดี๋ยวเราแกะเช็ค นี่ถอดฝาครอบฐานด้านหลังเลยครับผม นี่ก็จะมีสกรู สามตัวนะครับ ถอดออกเลย อ่าก็งัดฝาครอบตรงนี้ออกนะครับ ครับก็เมื่อเปิดฝาครอบเช็คดูด้านในสิ่งที่เห็นก็คือ สังเกตว่าจุดนี้จะเกิดรอยช็อตเป็นรอยไหม้รอยดำเลยนะครับสายไฟที่ต่อมาจาก ปลั๊กไฟสายไฟด้านนอกนะครับนี่ตรงนี้ต่อเข้ามาตรงขั้ว terminal ต่อสายตรงนี้ นี่ตรงนี้ขาดเลยนะครับเป็นรอยช็อตนั่นเอง แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นเทอร์โมฟิวส์นี่เทอร์โมฟิวส์ก็เปิดเป็นรอยไหม้สีน้ำตาลเลยนะครับ อ่าทีนี้เราเจอสาเหตุแล้วนะครับตรงนี้คิดว่านะบางทีอาจจะเกิดจากน้ำหยดใส่ตรงจุดนี้นะครับทำให้เกิดการเปียกชื้นแล้วก็เกิดการ เกิดการ spark แล้วก็เกิดการช็อตขึ้นแล้วก็สายไฟก็ขาดสำหรับหลักการทำงานและอุปกรณ์ควบคุมของพวกกระทะไฟฟ้าหม้อหุงหม้อต้มหม้อสุกี้แบบนี้นะครับอุปกรณ์ควบคุมเป็นระบบง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อนสังเกตผมจะไล่วงจรให้ดูนะครับอันนี้สายไฟนะครับสายไฟมาตรงนี้มาเข้า ที่ตรงนี้จุดต่อ terminal ในสองเส้นนะครับถ้าไล่มาจากตรงนี้นะครับสายไฟเส้นนี้จะต่อไปเข้าชุดควบคุมอุณหภูมิหรือตัวปรับความร้อนนี่ด้านหน้านะครับนี่เป็นตัวปรับเร่งความร้อน นี่นะตัวปรับเร่งความร้อน นะครับ พอผ่านตัวปรับเร่งความร้อนนะครับก็จะมาเข้าตัวฮีเตอร์หรือว่าแผ่นทำความร้อนเลยนี่ตรงขั้วตรงนี้นะครับนี่จากสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับนี่ ก็เข้า terminal ต่อสายตรงนี้แล้วก็ผ่านเทอร์โมฟิวส์ จากเทอร์โมฟิวส์ก็ไปเข้าขั้วของฮีเตอร์อีกด้านหนึ่งนะครับเท่านี้เองนะครับอุปกรณ์ควบคุมไม่มีอะไรซับซ้อนในการเช็คก็ผมก็จะใช้มัลติมิเตอร์วัดดูนะครับว่าอุปกรณ์ มีตัวไหนที่เป็นปัญหาบ้างนะครับที่แน่ๆคือสายขาดมันช็อตตรงนั้นแล้วล่ะอาจจะเทอร์โมฟิวส์ขาดด้วย นะครับก็ต้องดูก่อน อ่ะทีนี้นะครับวิธีการเช็คนะ อันนี้คือตัวปรับเร่งความร้อนใช่ไหมครับผมก็จะใช้สายมิเตอร์นะวัดตรงสองขั้วตรงนี้เลยนะครับ นี่ สังเกตนะครับ สองขั้วของตัวปรับความร้อนนะครับ ทีนี้ผมลองเปิดดูนะสังเกตว่าเข็มมิเตอร์นะครับ หมุน นี่ เห็นไหมครับเมื่อผมหมุนจะได้ยินเสียงดังแป๊กคือสวิตช์มันต่อทำงานนะครับ นี่อันนี้คือเป็นปุ่มเร่งนะครับถ้าแบบนี้แสดงว่าตัวปรับเร่งความร้อนไม่เสีย โอเคนะครับ อ่ะตัวต่อไปนะครับผมตัวเทอร์โมฟิวส์นะครับ สังเกตว่าตัวนี้คือเทอร์โมฟิวส์นะครับด้านในจะเป็นเทอร์โมฟิวส์นะเป็นปลอกฉนวนกันความร้อนด้วยอยู่ วัดตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับนี่ คร่อมตรงขั้วตรงนี้เลยเช็คดูนะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับแสดงว่าตัวเทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดไม่เสียนะครับ ต่อไปก็คือแผ่นความร้อนหรือว่าฮีเตอร์นะครับก็คือขั้วตรงนี้แหละนี่ลองวัดดูนะครับ อ่าเข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ แสดงว่าตัวฮีเตอร์หรือว่าแผ่นทำความร้อนของหม้อตุ๋นหม้อต้มตรงนี้ไม่เสียนะครับเพราะฉะนั้น สาเหตุก็คือเป็นที่ จุดนี้จุดเดียวนะครับสายไฟช็อตขาดนี่นะครับ ถ้าสังเกตว่าด้านนอกตรงนี้ มันจะมีเทปพันสายพันไว้อยู่นะครับเดี๋ยวลองดูแกะดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง อ่ะ โอ้โหนี่ครับสาเหตุก็คือว่า สายไฟตรงนี้ก็ ขาดในแล้วก็น่าจะเกิดการช็อตด้วยแล้วครับผมมันกรอบ นี่ประมาณนี้ ถ้าผมดูจากสภาพนะครับสายไฟตรงนี้มันแข็งกระด้างและมันกรอบนะครับนี่ก็คือแนวทางในการซ่อมก็จะเปลี่ยนสายไฟเส้นใหม่นะครับนี่เราต่อจ้ำเข้าไปด้านในเลยเลยนะครับอันนี้ก็คือดูดิ ขาดไปเลยนะครับ ขันน็อตตรงนี้นะครับที่ล็อกตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยนสายไฟนั่นเอง นี่นะครับ อ่า ใช้คีมจับด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็ใช้ ประแจบล็อกนะครับขันจุดต่อตรงนี้ เพื่อเอาตรงขั้วต่อตรงนี้นะครับออก นะครับเป็นรอยไหม้ดำเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเทอร์โมฟิวเทอร์โมฟิวไม่เสียไม่ขาด นี่แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ขันสกรูล็อกตรงนี้ด้วยตรงนี้เป็นตัว เก็บสายนะครับเป็นตัวบีบสายไว้ป้องกันไม่ให้สายมันหลุด จากสายปลั๊กนะครับนี่ นี่ออกมาดูนะครับ ตัวนี้คือขาดไม่เกรียมกรอบเลยนะครับตรงนี้ โอเคก็สำหรับสายไฟที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนหม้อตุ๋นหม้อสุกี้ตรงนี้ก็คือเป็นแบบนี้นะครับเป็นสาย วี เค เอฟ นี่นะครับถ้าเป็นสาย แบบนี้ไม่ควรนำมาใช้งานนะครับอันนี้เป็นสาย วี เอฟ เอฟ นะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยนี่นะครับเป็นฉนวนชั้นเดียวส่วนสายเก่าก็คือว่ามันกรอบเสื่อมสภาพและมีขนาดเล็กสายไฟจะเป็นสายสองคูณศูนย์จุดเจ็ดห้า ซึ่งมีขนาดเล็กนะครับแล้วก็ความยาวแค่หนึ่งเมตรแต่ผม จะเปลี่ยนเป็นสายชนิดเดียวกันคือสาย วี เค เอฟ นะครับ อ่า นี่นะครับก็จะเพิ่มความยาวให้กับเจ้าของเครื่องได้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับก็คือเป็น หนึ่งจุดห้า เมตรแต่ว่านี่ ผมใช้สายขนาดสองคูณหนึ่งจุดห้า ซึ่งมีขนาดตัวนำ สองเท่าของสายเส้นเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเพิ่มความยาวได้ก็สอดสายไฟเส้นใหม่ตรงนี้เข้าไปนะครับ จุดต่อนี้ผมจะใช้คีมย้ำหางปลานะครับเพื่อ ในการใช้งานที่ดียิ่งขึ้นนะครับจุดต่อ ฉะนั้นก็บีบเลยนะครับ หางปลากลมนะครับจะดีมากเลยนะครับ แน่นเลยนะตรงนี้โอกาสหลุดนี่ยากเลยนะครับ ตอนนี้ย้ำหางปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ใส่ตัวประกับตัวล็อกสายด้านล่างนะครับ ถ้าใส่ทีหลังมันจะยากนี่นะครับก็กาดสายให้ความยาวมันพอดีพอดีเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ มันเป็นสายไฟที่มีโอกาสเกิดความร้อนนะครับผมก็จะใส่ปลอกกันความร้อนด้วยนะครับตัวนี้ ปลอกกันความร้อนนะครับ นี่ ใส่ไปเลย ป้องกันสายไฟ นะครับ มันละลาย นี่ก็ต้องดูด้วยนะครับบางทีถ้ามันปลอกมันเล็กอาจจะต้องใส่ก่อนที่จะย้ำหางปลานะครับ ก็ใส่ปลอกตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ต่อจ้ำสายในตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับผมนั้นก็เอาตรงหางปลาของสายไฟปลั๊กตรงนี้ครับ นี่ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ ขันน็อตล็อก นี่ ด้านล่างก็ใช้คีม จับไว้นะครับ ใช้แจบล็อกขัน ให้แน่นนะครับ อย่าให้หลวมนะครับ โอเคนี่ ตำแหน่งนี้ด้วยนะครับ ใช้คีมปากแหลมนะครับในการจับด้านล่าง นี่แน่นเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ผมใส่ปลอกฉนวนกันความร้อนด้วยนี่นะครับ แล้วก็ตรงปลอกเทอร์โมฟิวส์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับนี่ เพื่อป้องกันนะครับ เพราะเมื่อกี้มันเป็นสีน้ำตาลเป็นรอยไหม้แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นั่นเอง ทีนี้ก็ประกอบฝา ครอบด้านหลังเลยครับ ครับผมเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ผมจะ test การทำงานเลยนะครับ เสียบปลั๊ก อ่ะ เมื่อเสียบปลั๊กไฟ standby ขึ้นแล้วนะครับ ผมจะเปิดปุ่มเร่งเลยนะครับ เปิดความร้อนเลย นี่ท่านผู้ชม ไฟสีแดงติดแล้วนะครับ แสดงว่าฮีเตอร์ทำงานแล้ว นี่นะครับ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะเช็คอุณหภูมิให้ดูนะครับ ใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ตั้งไปที่ย่านการวัดอุณหภูมินะครับ องศาเซลเซียสนะครับผม อ่าแตะตรงนี้เลยนะครับ ดูว่าอุณหภูมิ เปลี่ยนไหมนี่ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบแล้วนะครับ หกสิบ นะครับ ก็คือร้อนแล้วนะครับ ฮีเตอร์ทำงานเกิดความร้อนแล้วนะครับ นี่ อ่าประมาณนี้ครับผม นี่นะ นี่เมื่อเราเร่งถึงจุดที่อุณหภูมิตั้งไว้นะครับ ฮีเตอร์ก็ จะตัดการทำงานนะครับ ตัวควบคุมอุณหภูมิหรือว่าตัวเทอร์โมสตัทตัดการทำงานไปแล้ว ถ้าเราเร่ง ไฟตัวนี้ฮีเตอร์ก็จะทำงานอีกนะครับนี่ นี่ถ้าเราลดนะครับอ่าก็จะตัดการทำงานนะครับ ถ้าเร่งก็ นี่เห็นไหมครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวิธีการแนวทางในการเช็คซ่อมหม้อสุกี้หม้อต้มอเนกประสงค์ตรงนี้ ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ซึ่งก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านทุกคน หรือผู้ที่สนใจในงานซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในบ้านนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ